สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะคุณครูเทียนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะหน่วยหนูน้อยจิตใจดีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องใบหน้าแสดงความรู้สึกค่ะคำคล้องจองยิ้มเก่ง เด็กดีต้องยิ้มเก่งๆ ไม่อวดเบ่งหน้ามึงหน้างอ ดีใจเสียใจไม่ท้อ ไม่หน้าบึ้งหน้างอ ยิ้มแย้มเบิกบาน เด็กๆทราบไหมคะว่าใบหน้าของคนเรานั้นนะคะ มีการแสดงอารมณ์ต่างๆออกมามากมายเลยนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ามีใบหน้าอะไรบ้าง อ่า ถ้าอยากรู้ เดี๋ยวคุณครูพาไปดูค่ะใบหน้าที่แสดงออกว่าเรามีความสุขนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เรามีความสุขนั้นนะคะ มีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ เช่น การได้รับของขวัญ การได้รับคำชม การได้รับประทานอาหารที่ถูกใจ หรือการไปเที่ยวสถานที่ที่เรานะคะ ถูกใจเราจะทำให้เรานั้นนะคะ รู้สึกมีความสุขเบิกบานใจเลยค่ะใบหน้าที่แสดงออก เสียใจ เศร้า เหตุการณ์ที่ทำให้เราเศร้าเสียใจนั้นนะคะ มีต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เช่น การทำไอติมร่วงลงพื้น การที่ทำของเล่นหาย การที่เรานั้นนะคะ ได้รับสิ่งที่เรานั้นไม่ถูกใจการที่เรานั้นเสียสัตว์เลี้ยงของเราไป แมวตาย หมาตาย จะทำให้เราเศร้าโศกเสียใจ หรือสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราหวงแหนนั้นมันหายไปนะคะ จะทำให้เรานั้นเศร้าเสียใจนะคะใบหน้าแสดงอาการโกรธนะคะ การโกรธนั้นนะคะ มีหลายสาเหตุนะคะ ครูนะคะจะยกตัวอย่างเช่นเด็กๆเล่นของเล่นด้วยกัน แล้วเกิดแย่งกัน ฉันก็อยากเล่น เธอก็อยากเล่น ต่างคนต่างแย่งของเล่นกัน ก็จะมีอารมณ์โกรธมาร่วมด้วยนะคะ ฉันก็โกรธ เธอก็โกรธ แย่งของเล่นกันไปมานะคะ ก็จะมีการแสดงอาการหรือใบหน้าโกรธออกมานั่นเองนะคะ ใบหน้าที่แสดงอาการหวาดกลัวนะคะ ความกลัวนั้นนะคะมีหลายสาเหตุนะคะ เช่น กลัวผี กลัวสัตว์ที่เรา กลัว เช่น งู ตุ๊กแกนะคะ กลัวรถ กลัวอันตรายจากคนแปลกหน้าสิ่งของต่างๆที่เรากลัวหวาดกลัวนั่นเองนะคะ คุณครูนะคะจะยกตัวอย่างรูปภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ แล้วจะให้เด็กๆทายซิว่า จะมีการแสดงสีหน้าแบบใดบ้างนะคะ เหตุการณ์แรกนะคะ ได้รับของที่ถูกใจหรือของขวัญนะคะ เด็กๆคิดว่า จะแสดงสีหน้าอะไรออกมาคะ อ่า ดีใจนั่นเองนะคะ สุขใจดีใจเบิกบานใจนะคะ ได้รับของที่เราชอบนะคะ ภาพต่อมา ภาพเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะทำไอติมนะคะ หล่นลงพื้นนะคะ เด็กๆคิดว่าจะมีการแสดงอาการใบหน้าออกมายังไงคะ อ่า เสียใจนะคะ ร้องไห้ออกมานั่นเองนะคะ อ่า เหตุการณ์นี้ล่ะคะ กำลังเล่นอยู่ดีๆแล้วกบกระโดดมา เด็กๆคิดว่าจะมีอาการ ยังไงคะ ใบหน้าเราจะแสดงอาการยังไงคะ อ่า หวาดกลัวนั่นเองนะคะ กลัวเจ้ากบจะมาทำร้ายเรานะคะ อ่า เหตุการณ์นี้ล่ะคะ แย่งของเล่นกันกับเพื่อนนะคะ เด็กๆคิดว่าจะมีอารมณ์อะไร จะมีสีหน้าแบบไหนคะ อ่า โกรธนั่นเองนะคะ โกรธที่ไม่ได้สิ่งของที่ตัวเองต้องการนะคะ อ่า เป็นยังไงคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนเรื่องหนูน้อยจิตใจดี และวันนี้นะคะ เราเรียนนะคะ เกี่ยวกับใบหน้าแสดงความรู้สึกต่างๆนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น เด็กๆคอยติดตามดูนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ มีบทเรียนมาให้เด็กๆได้รู้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกับครูเทียนใหม่นะคะ